รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์อย่างมากนะครับ ไม่ใช่เพียงว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้สร้างความบันเทิงและความสุขแก่ประชาคม และก็ประชาชนในประเทศไทยนะครับแต่อุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นสื่อนะครับที่สร้างภาพลักษณ์ของประเทศสร้างความเข้าใจในเรื่องวัฒนธรรม แล้วก็ที่สำคัญก็คืออุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมาก ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการสร้างภาพยนตร์ในประเทศไทยและอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยสร้างรายได้กว่า หกหมื่น ล้านบาท ภาพยนตร์ที่มาถ่ายทำในประเทศไทยปีที่ปีที่แล้วเนี่ยถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่องสร้างรายได้เกือบ สามพัน ล้านบาทในรอบ สาม เดือนมกราถึงมีนาที่ผ่านมาเนี่ยมีภาพยนตร์มาถ่ายทำในประเทศไทยแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่องนะครับสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า สามร้อย ล้านบาท จากการที่รัฐบาลเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยนะครับก็ได้ผนึกกำลังกับอองค์กรก็คือสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์ศิลปินดาราและเครือข่ายที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมรวมทั้งศิลปินดาราเนี่ยนะครับจัด เทศกาลภาพยนตร์แห่งอาเซียนครั้งนี้เป็นครั้งที่สามจะเห็นได้ว่าสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีพัฒนาการมาตลอดก็คือในปีแรกก็เป็นภาพยนตร์ที่เรา คัดเลือกภาพยนตร์จากกลุ่มประเทศอาเซียนที่ได้รับความร่วมมือเนี่ยสิบเรื่องในปีที่สองเนี่ยเราก็ขยายจากภาพยนตร์ที่เราเคยนำมาฉายเนี่ยนะครับเราก็เริ่ม ฉายภาพยนตร์อาเซียน Classic Film และคัดเลือกภาพยนตร์ที่มีคุณค่าที่เคยเป็นที่นิยมเนี่ยมา ฉายนะครับและในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สามแล้วก็เพิ่มกิจกรรมก็คือมีการให้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในประประประเภทต่างๆและภาพยนตร์ที่นำมาฉายจากที่เคยมีสิบเรื่องปีนี้ก็เป็นยี่สิบเรื่องแล้วก็จะมีการนำภาพยนตร์เนี่ยไปฉายในต่างจังหวัดด้วยอีกสามจังหวัดก็คือเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็สุราษฎร์ธานีครับ
อืม การตอบรับจากของประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียของเราเอง
ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีเพราะว่า ในขณะนี้ก็ต้องบอกว่าทุกประเทศก็ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์อย่างที่บอกนะครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้สร้างรายได้อย่างเดียวแต่อุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยสร้าง เป็นตัวเป็นสื่อที่เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมทุกประเทศเนี่ยรับทราบหมดแล้วก็ทุกประเทศก็ส่งเสริมความร่วมมือในกลุ่มประชาคมอาเซียนนะครับแล้วเราก็หวังว่าเราก็จะครองตำแหน่งการเป็นศูนย์กลางของของการผลิตภาพยนตร์และศูนย์กลางของการเผยแพร่ภาพยนตร์เนี่ยต่อไปให้เหนียวแน่นที่สุดเนื่องจากขณะนี้เราก็เป็นลำดับหนึ่งของอาเซียนแล้วเราก็เป็นลำดับที่ห้ารองจาก ญี่ปุ่นเกาหลีจีนแล้วก็อินเดียนะครับก็ทำยังไงเราจะขยับขึ้นมาเป็นลำดับที่สี่ก็เป็นโจทย์ที่ คณะกรรมการภาพยนตร์แห่งชาติซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาปกรณ์ท่านเป็นประธาน แล้วเราก็พยายามที่จะขับเคลื่อนส่งเสริมเรื่องการผลิตภาพยนตร์ของไทยเราเองเราส่งเสริมในเรื่องของ ให้ภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยมาถ่ายทำในประเทศไทยมากขึ้น สิ่งที่ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ รัฐบาลได้มีมาตรการในเรื่องของการคืนเงินแก่ผู้ที่มาถ่ายทำภาพยนตร์ที่มีวงเงินมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป โดยคืนเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหาก การ มาถ่ายทำภาพยนตร์นั้นใช้บุคลากรของไทยเนี่ยก็ได้คืนเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ หากเป็นภาพยนตร์ที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็เป็นอีก สามเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมาตรการนี้ก็จะเป็นมาตรการก็เป็นทีเด็ดของไทยที่จะ ส่งเสริมให้มีการ ต่างชาติมาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น